การหารือกับนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอีกครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์ก็มีความเห็นตรงกันกับจุดยืนของตนเอง ว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมเป็นประเด็นที่สำคัญ ในปฏิญญาที่ไทยและกัมพูชาได้ลงนามร่วมกัน จึงได้ขอให้รัฐบาลไทยเร่งดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้เร็วที่สุด เพราะว่ามีความอันตรายอย่างยิ่งต่อชีวิตของประชาชนทั้งสองประเทศค่ะ และประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยังยืนยันฝากนายกรัฐมนตรีอันวามาแจ้งให้กับตนเองทราบอีกครั้ง ว่าสหรัฐจะไม่นำประเด็นการระงับปฏิญญาของไทย เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้าระหว่างไทยและสหรัฐที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ตนเองก็ยังได้ถามนายกอันวาบอกว่าเรื่องนี้สามารถนำไปโพสต์ข้อความได้หรือเปล่า คุณอันวาก็บอกว่าโพสต์ได้เลย แล้วตัวท่านเองก็จะโพสต์ยืนยันจากช่องทางการสื่อสารของท่านเองเช่นเดียวกันค่ะ ฝากฝั่งของนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนะคะ วันนี้มีการโพสต์ข้อความผ่านทางแอปพลิเคชัน X ค่ะ ระบุถึงการสนทนาระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็นายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาบอกว่าพวกเรายังยืนยันถึงความมุ่งมั่นร่วมกันในการดำเนินการตามปฏิญญาสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ให้เกิดผลสำเร็จอย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพ เราเห็นพ้องกันว่าประเด็นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดจะต้องมีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมและต้องไม่เกี่ยวข้องกับการร่วมมือทางการค้าในทุกรูปแบบ แล้วก็ยังคงชื่นชมต่อความตั้งใจส่วนตัวและบทบาทเชิงรุกของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการผลักดันให้ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขโดยเร็วค่ะ มาต่อกันที่โฆษกรัฐบาลนะคะออกมาระบุว่าผู้นำสหรัฐและมาเลเซียเข้าใจสถานการณ์ไทยกัมพูชาค่ะแล้วก็ย้ำชัดว่าการเจรจาเรื่องของภาษีจะเดินหน้าต่อไปไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องชายแดนค่ะ วันนี้นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะหลังมีกระแสข่าวบอกว่าผู้นำสหรัฐสั่งชะลอการเจรจาภาษีกับไทย บอกว่าสหรัฐแล้วก็มาเลเซียนะคะยังมีความไม่สบายใจต่อสถานการณ์ชายแดนผู้แทนการค้าสหรัฐจึงมีหนังสือถึงไทยขอให้ระงับการเจรจาภาษีกับสหรัฐเอาไว้ก่อนจนกว่าสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาจะดีขึ้น เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีของไทยได้หารือกับผู้นำสหรัฐแล้วค่ะแล้วก็ให้เหตุผลว่าผู้ที่ทำผิดไม่ใช่ไทยแต่ว่าเป็นกัมพูชาต่างหากละที่เขาละเมิดปฏิญญาโดยการวางทุ่นระเบิดใหม่ถือเป็นการกระทำที่ผิดเงื่อนไขในการสร้างสันติภาพเรื่องนี้ฝ่ายไทยยอมไม่ได้ค่ะแต่ก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าตามแนวทางสันติภาพซึ่งจะเดินหน้าต่อไปก็ต่อเมื่อฝ่ายกัมพูชาแสดงความจริงใจแสดงความจริงใจในที่นี้ก็คือการหาคนออกมายอมรับผิดหรือขอโทษกับญาติผู้ได้รับบาดเจ็บและคนไทยอย่างจริงใจรวมไปถึงต้องมีมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดสถานการณ์เช่นนี้ซ้ำอีกซึ่งเมื่อผู้นำสหรัฐได้ฟังเหตุผลก็เข้าใจค่ะขณะเดียวกันผู้นำมาเลเซียก็ได้พูดคุยกับผู้นำสหรัฐแล้วเช่นกันยืนยันถึงความเข้าใจนี้ด้วย โดยย้ำนะคะว่าเรื่องภาษีสหรัฐจะเดินหน้าเจรจาต่อไปโดยแยกออกจากปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
แล้วก็ต้องขอฝากด้วยครับว่าประเด็นในเรื่องของการนำเสนออย่างเช่นอย่างเมื่อวานเนี้ยที่เราเห็นข่าวว่าเขียนว่า US เนี่ยระงับภาษีแต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าอ่านทั้งพารากราฟเราก็จะเห็นว่าท่านหลังจากนั้นเนี่ยท่านนายกก็ได้มีการพูดคุยกับประธานาธิบดีทรัมป์และก็ได้มีความเข้าใจตรงกันแล้วนะครับก็อยากจะให้การนำเสนอเนี่ยไปในทิศทางที่ครบถ้วนด้วยนะครับ
มาตามต่อกันที่กระทรวงพาณิชย์นะคะเชื่อมั่นว่าการเจรจาภาษีระหว่างไทยกับสหรัฐจะราบรื่นด้วยดีค่ะ นางสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะเปิดเผยว่าไทยพร้อมที่จะเดินหน้าเจรจาการค้ากับสหรัฐต่อไปเพื่อให้สำเร็จรุร่วงตามกรอบเวลาเดิมส่วนกรณีสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชารัฐบาลไทยพร้อมรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติเช่นเดียวกับรัฐบาลทุกประเทศค่ะอย่างไรก็ตามกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเจรจาการค้าระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกาซึ่งมีน้ำหนักเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญดังนั้นจะต้องดำเนินการตามมาตรการต่างๆควบคู่ไปกับการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคเอกชนไทยแล้วก็เร่งแก้ไขปัญหาการหลบเลี่ยงภาษีหรือว่าการส่งสินค้าเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับรัฐบาลแล้วก็ภาคเอกชนของสหรัฐว่าไทยดำเนินการด้วยความโปร่งใสและมีความเป็นมาตรฐานสากลค่ะ ตามต่อกันที่ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาตินะคะเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านไทยนิยมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เพื่อคืนความปลอดภัยให้กับประชาชนค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 4 ปฏิบัติงานเก็บกู้ทุ่นระเบิดจำนวน1พื้นที่โดยปฏิบัติงานที่พื้นที่บ้านไทยนิยมตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ขนาดพื้นที่อยู่ที่730 ตารางเมตรค่ะดำเนินการตรวจสอบทางเทคนิคได้มีการเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วตอนนี้35 ตารางเมตรรวมพื้นที่ปลอดภัยทั้งสิ้นอยู่ที่765 ตารางเมตรคิดเป็น 3.38% ค่ะตรวจพบทุ่นระเบิดชนิดลูกระเบิดขว้างไทฟ์67 จำนวน 7 ลูกรวม 7 รายการตรวจพบวัตถุระเบิดรวมทั้งสิ้น 50 รายการก็จะแยกเป็นลูกระเบิดขว้างไทฟ์67 อีกจำนวน 50 ลูกค่ะ ถ้าสรุปผลการดำเนินงานผลการปฏิบัติงานเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านไทยนิยมที่ตำบลบักไดเนี่ยนะคะตั้งแต่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันได้พื้นที่ปลอดภัยมาแล้ว 5,990 ตารางเมตรคิดเป็น 26% กว่าๆค่ะก็คงเหลือพื้นที่ที่ต้องสงสัยยืนยันว่ามีทุ่นระเบิดจำนวน 16,644 ตารางเมตรคิดเป็น 73.54% ภารกิจดังกล่าวค่ะก็ถือเป็นการขจัดภัยคุกคามจากทุ่นระเบิดคืนพื้นที่ปลอดภัยและความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ คุณผู้ชมคะกองทัพบกขอความร่วมมือประชาชนรวมไปถึงกำลังพลทุกนายงดเผยแพร่ภาพหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติการทางทหารเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลสำคัญถูกนำไปวิเคราะห์ต่อยอดจนส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของพี่ๆทหารในพื้นที่ค่ะ สำหรับกำลังพลทุกระดับชั้นนะคะจำเป็นจะต้องยึดถือหลักปฏิบัติการ Operation Security ในระดับสูงห้ามเผยแพร่ข้อมูลยุทโธปกรณ์แผนปฏิบัติวิธีปฏิบัติหรือว่าการเคลื่อนย้ายกำลังพลค่ะห้ามถ่ายภาพที่มีพิกัด GPS หรือภาพที่เผยแพร่ตำแหน่งที่ตั้งทางยุทธการแม้ว่าข้อมูลบางอย่างอาจจะไม่ใช่ความลับนะคะแต่ว่าเมื่อนำไปรวมกับข้อมูลอื่นมันอาจจะกลายเป็นภาพรวมทางยุทธการได้ที่ฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะสามารถใช้ต่อรองหรือว่าโจมตีได้ทันทีเป็นเหตุผลที่กองทัพทั่วโลกรวมไปถึงกองทัพไทยให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อมาตรการ Operation Security ค่ะแล้วก็เป็นหน้าที่ของทุกคนทั้งทหารแล้วก็ประชาชนในการร่วมกันปกป้องประเทศบนสมรภูมิข้อมูลข่าวสารความมั่นคงของชาติเริ่มที่วินัยของทุกคนในการร่วมกันใช้โซเชียลมีเดียอย่างระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยของกำลังพลแนวหน้าและเพื่อให้ประเทศไทยมั่นคงแข็งแกร่งบนพื้นฐานของความรับผิดชอบร่วมกันค่ะ หน่วยเฉพาะกิจที่ 12 ระดมกำลังลงพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วนะคะที่จังหวัดสระแก้วช่วยเกษตรกรในจุดเสี่ยงติดกับพื้นที่ชายแดนติดตามได้จากรายงานค่ะ
ค่ะที่บริเวณบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะคะพื้นที่เกษตรกรรมค่ะที่อยู่ใกล้กับหลักเขตแดนที่ 42 ติดแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจที่ 12 ได้นำกำลังพล 40 นายเข้าดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดค่ะหลังสถานการณ์ชายแดนนะคะยังคงต้องเฝ้าระวังติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่นาในเขตเสี่ยงค่ะ เจ้าหน้าที่เสริมกำลังลาดตระเวนตลอดทั้งวันนะคะหลังพบหลายแปลงนาอยู่ในรัศมีเสี่ยงทำให้เกษตรกรไม่กล้าเข้าไปดูแลผลผลิตทหารจึงต้องเข้าช่วยเกี่ยวข้าวเร่งด่วนเพื่อให้เสร็จเร็วที่สุดลดความเสี่ยงและไม่ให้ผลผลิตนั้นเสียหาย
ชาวบ้านนะครับเขาได้ร้องขอไปครับไปประสานกับทางผู้การนะครับว่ามีความประสงค์จะมาเกี่ยวข้าวในบริเวณพื้นที่แนวชายแดนนะครับ เขาเป็นห่วงความปลอดภัยนะครับผู้การ ทางหน่วยเฉพาะกิจนะครับที่12นะครับก็ได้จัดกำลังพลมารักษาความปลอดภัย ในการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรนะครับแล้วก็ นำจัดกำลังพลทหารนะครับมาช่วยในการเก็บเกี่ยวด้วยนะครับบริเวณที่รถเกี่ยวไม่ถึงครับผมนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ให้เข้านะครับเราให้เข้าทุกรายที่มาประสานนะครับหรือไม่ประสานก็ ได้คิวตอนไหนนะครับก็ไปแจ้งหน่วยทหารตามจุดนะครับก็เขาก็จะมารักษาความปลอดภัยให้ครับ
จากข้อมูลนี้ค่ะสะท้อนว่ามีเกษตรกรจำนวนมากต้องพึ่งการสนับสนุนจากกำลังพลในทุกขั้นตอนของการเข้าแปลงนา
ชาวบ้านที่มาทำนาเกษตรกรรมแถวเนี้ย ก็ ยังคิดว่ามันยังอันตรายและไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ต้องมาระมัดระวังให้กับอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านที่เข้ามาทำเกษตรกรรมปลูกข้าว เพราะว่าช่วงนี้ เป็นฤดูเกี่ยวข้าวของชาวบ้านนะครับ
เจ้าหน้าที่นะคะย้ำว่าแม้สถานการณ์ล่าสุดค่ะจะไม่มีสัญญาณผิดปกติแต่ยังคงตรึงกำลังและเฝ้าระวังแนวชายแดนอย่างใกล้ชิด
โอ้ก็ดีใจมากนะครับที่ ทหารเจ้าหน้าที่ทหารก็มาช่วยเกี่ยวข้าวแกจะได้เสร็จเร็วๆครับ
อืม ก่อนหน้านี้เรากังวลอะไรไหม
ก็กังวลนะครับกลัวจะไม่ได้เกี่ยวเพราะว่ามันสถานการณ์ไม่ค่อยดีอย่างนี้ก็ต้องทำใจเพราะอยู่แนวชายแดนนะครับ
อืมคือตอนแรกหมายถึงว่าทำใจแล้วว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวเหรอ
ครับครับอาจจะไม่ได้เกี่ยวก็ถ้าเกิดเหตุปะทะกันก็ไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้วล่ะครับ
อืม
ก็ต้องยอมทิ้งไปเลย
อืม
คุณผู้ชมคะการลงพื้นที่ในวันนี้นะคะก็จะช่วยลดความกังวลของเกษตรกรในพื้นที่เสี่ยงด้วยทั้งการดูแลความปลอดภัยแล้วก็ลงแรงช่วยเกี่ยวข้าวทำให้ประชาชนค่ะสามารถเร่งเก็บผลผลิตได้ทันเวลาสะท้อนถึงการทำงานอย่างใกล้ชิดนะคะระหว่างทหารและชาวบ้านท่ามกลางสถานการณ์ตามแนวชายแดนที่ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดช่วงนี้กลับไปยังสถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณวชิราพรและทีมข่าวทหารนะคะมาตามต่อกันที่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะก็อยู่ใกล้กับปราสาทตาควายแล้วก็ปราสาทตาเมือนธมค่ะชาวบ้านที่นี่นะคะเขาเร่งนำยางพาราออกมาขายแล้วเพื่อที่จะนำเงินมาใช้ในยามฉุกเฉินหลังจากได้ยินเสียงปืนขึ้นเป็นระยะค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าบริเวณบ้านไทยสันติสุขหมู่ที่ 16 ตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ตรงจุดนี้แหละค่ะอยู่ห่างจากพื้นที่อ่อนไหวบริเวณปราสาทตาควายประมาณ 6 กิโลเมตรชาวบ้านจำนวนมากเริ่มนำยางพาราออกมาขายให้กับพ่อค้ารับซื้อเพื่อที่จะเก็บเงินสดสำรองเอาไว้หากต้องอพยพค่ะชาวบ้านในพื้นที่เล่านะคะบอกว่าต้องมีการเตรียมตัวเอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยอยากให้ผู้นำจัดการให้สถานการณ์มันคลี่คลายโดยเร็วเพราะทุกวันนี้อยู่กันแบบหวั่นใจ เพราะว่าบ้านที่อยู่เนี่ยมันอยู่ใกล้ชายแดนเหลือเกินแค่6 กิโลเมตรเท่านั้นเองส่วนแม่ค้าร้านของชำเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงปืนเล็กดังขึ้นเป็นครั้งคราวค่ะแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันมาจากฝั่งไหนทำให้ต้องเตรียมตัวอพยพไว้ก่อนเช่นเดียวกันขณะที่ชาวบ้านบางส่วนก็เริ่มทยอยย้ายเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุไปยังจุดปลอดภัยกว่าค่ะพร้อมติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนอย่างใกล้ชิดเนื่องจากมีความไม่แน่นอนสูงค่ะ
ต้องทำงานถ้าไม่ทำก็ไม่มีกินค่ะ อยากให้ ท่านผู้นำรีบจัดการให้มันขั้นเด็ดขาดไปเลยค่ะเพราะชาวบ้านก็ ทำมาหากินก็ลำบาก
เราก็จะทำมาหากินก็ลำบาก แล้วเข้าป่าเข้าสวนเนาะไม่รู้ว่าจะยิงกันตอนไหนเนาะ มันก็ลำบากนะคะทำมาค้าขายก็ลำบากเราจะซื้อของมาเยอะก็กลัว
มาตามต่อกันที่สถาบันพระปกเกล้านะคะเปิดเวทีเสวนาความเข้าใจ MOU 43-44 ไทยกัมพูชาจากข้อตกลงสู่การปฏิบัติพร้อมถกประเด็นประวัติศาสตร์กฎหมายความร่วมมือระหว่างประเทศด้วยค่ะ สถาบันพระปกเกล้าจัดงานเสวนาวิชาการความเข้าใจ MOU 43-44 ไทยกัมพูชาจากข้อตกลงสู่การปฏิบัติซึ่งมีพลโทบุญสินพาดกลางที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกและอดีตแม่ทัพภาคที่ 2 ในฐานะที่ปรึกษาพิเศษเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าค่ะและผู้อำนวยการหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการเสริมสร้างสังคมสันติสุขร่วมเสวนาในครั้งนี้ด้วย โดยการเสวนาในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเนื้อหาและสาระสำคัญของบันทึกความเข้าใจ MOU 43-44 ไทยกัมพูชาทั้งในมิติของประวัติศาสตร์กฎหมายแล้วก็การทูตเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างนักวิชาการและผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและภาคประชาชนเกี่ยวกับโอกาสและความท้าทายในการดำเนินความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมบทบาทของสถาบันพระปกเกล้าให้เป็นศูนย์กลางองค์ความรู้ด้านสันติวิธีความเข้าใจระหว่างประเทศและธรรมาภิบาลระดับภูมิภาคและเพื่อเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องแก่สาธารณชนผ่านระบบออนไลน์และสื่อสังคมตลอดจนมีการสร้างการมีส่วนร่วมกับประชาชนในพื้นที่ในฐานของข้อมูลเชิงประจักษ์ค่ะ โดยพลโทบุญสินได้กล่าวก่อนเริ่มเสวนานะคะกับผู้ที่เข้ารับการศึกษาหลักสูตรบอกว่าอยากให้ผู้ที่รับการศึกษาทุกคนซึ่งส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐลงพื้นที่หาประชาชนเพื่อให้รู้ว่าประชาชนกินอยู่อย่างไรต้องการอะไรถ้าหากทุกท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐมีหน้าที่จะต้องรับผิดชอบให้นั่งโต๊ะน้อยๆอย่าอยู่ในห้องทำงานนานงานที่รับผิดชอบจะสันติสุขแน่นอนค่ะนอกจากนี้พลโทบุญสินยังระบุอีกว่าขอยุติชี้แจงเกี่ยวกับงานด้านการป้องกันชายแดนและความมั่นคงเพราะอยากให้แม่ทัพภาคที่ 2 ท่านปัจจุบันและโฆษกกองทัพบกเป็นผู้ชี้แจงเพราะจะได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ามาติดตามข่าวที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
การกลับมาของการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจากวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลีวานรผู้กล้าหาญจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาสู่การแสดงโขนสุดยิ่งใหญ่โดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพวันที่ 6 พฤศจิกายนถึง 8 ธันวาคม 2568 ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเปิดให้จองบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
มันสะใจ มวยไทยตัวจริง ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ถ่ายทอดสดจากสนามมวยราชดำเนิน มวยไทยสุดมัน ทุกวันอาทิตย์ เวลา 18 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกาทางททบ 5 กดเลข 5 การันตีความมันโดยชุนเกียรติเพชรพร้อมทีมงาน
คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้มาดูสถานการณ์น้ำกันหน่อยนะคะสำนักงานปภ.สิงห์บุรีค่ะมีการส่งข้อความผ่านทาง cell broadcast แจ้งเตือนเหตุคันดินกั้นน้ำริมคลองชลประทานบรมธาตุถูกน้ำกัดเซาะนะคะจนถนนขาดเป็นระยะทางประมาณ5 เมตรค่ะ ในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลหัวป่า อำเภอพรหมบุรี มวลน้ำเข้าสู่พื้นที่ทุ่งนาในเขตหมู่ที่ 1 ถึง 4 อย่างรวดเร็วค่ะสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสิงห์บุรีส่ง cell broadcast แจ้งเตือนชาวบ้านพร้อมขนของขึ้นที่สูงในจุดดังกล่าวเป็นถนนคันดินริมคลองชลประทานค่ะถูกน้ำกัดเซาะจนทำให้ถนนขาดความยาวประมาณ5 เมตรมวลน้ำไหลลงสู่ทุ่งหนองสาหร่ายแล้วก็จะไหลเข้าไปในพื้นที่ตำบลจักศรีอย่างไรก็ตามในพื้นที่ใกล้คันดินเป็นพื้นที่ทุ่งนาห่างไกลจากหมู่บ้านจึงพอที่จะมีเวลาให้ประชาชนเนี่ยเขาได้เตรียมการป้องกันได้ทันนะคะชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลหัวป่าเริ่มขนย้ายของมาพักนอนไว้ริมถนนสายสิงห์บุรีอ่างทองกันบ้างแล้วค่ะส่วนในพื้นที่ตำบลจักศรีชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 แล้วก็หมู่ที่ 7 ได้ช่วยกันกรอกกระสอบทรายแล้วก็นำมาเรียงเป็นแนวคันกั้นน้ำเอาไว้พร้อมรับสถานการณ์เต็มที่ด้านฝั่งตำบลโรงช้างที่ถูกน้ำท่วมขังมาก่อนหน้านี้ค่ะตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะมวลน้ำไหลข้ามถนนลงสู่ทุ่งพิกุลทองแล้วมวลน้ำจะแผ่กระจายไปบรรจบกันกับมวลน้ำที่ตำบลหัวป่าค่ะเพราะว่ามีพื้นที่ใกล้เคียงกันนะคะซึ่งชาวบ้านที่นั่นก็เดือดร้อนทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งเหตุนะคะเป็นเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตน้ำมันรำข้าวในพื้นที่จังหวัดอ่างทองค่ะส่งผลทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ3รายส่วนสาเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ เหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นภายในโรงงานผลิตน้ำมันรำข้าวก็ตั้งอยู่บริเวณริมถนนสายเอเชียฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครพื้นที่หมู่ที่ 2 ที่ตำบลหลักฟ้าอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองค่ะหลังได้รับแจ้งเหตุพนักงานสอบสวนที่สภ.ชัยยาประสิทธิ์เร่งเข้าตรวจสอบพื้นที่แล้วก็ประสานรถดับเพลิงบริเวณใกล้เคียงทั้งจากจังหวัดอ่างทองแล้วก็สิงห์บุรีพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในที่เกิดเหตุค่ะเพื่อควบคุมสถานการณ์เบื้องต้นพบผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน3รายก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยนะคะและจากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยก็พบว่าจุดผลิตน้ำมันรำข้าวตรงนี้แหละค่ะทำให้เกิดเพลิงไหม้ มีสารเคมีออกซิเดนต์อยู่ ซึ่งต้องใช้เคมีในการดับเพลิงด้วยค่ะประสานไปที่เทศบาลเมืองอ่างทองแล้วก็เทศบาลสิงห์บุรีในการนำสารเคมีมาดับรวมทั้งได้ฉีดน้ำหล่อเลี้ยงเพื่อให้เพลิงที่ไหม้อยู่ในวงจำกัดแล้วก็รอรถโฟมมาฉีดสารเคมีเพื่อควบคุมเพลิงให้ดับสนิทค่ะสำหรับสาเหตุตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างการตรวจสอบพยานหลักฐานค่ะ ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะก็เกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อเวลาประมาณบ่าย 3:30ที่ผ่านมานี่เองนะคะบริเวณโกดังแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองสมุทรสาครโกดังตรงนี้ค่ะเป็นโกดังเก็บสินค้าขนาดใหญ่มีสินค้าหลากหลายชนิดเลยสำหรับขายผ่านทางออนไลน์เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาก็ระดมรถดับเพลิงประมาณ10 คันเข้าควบคุมสถานการณ์แต่ปรากฏว่าเพลิงมันได้โหมลุกไหม้รุนแรงค่ะส่งผลให้ตัวอาคารพังถล่มลงมาเจ้าหน้าที่ก็ต้องฉีดน้ำหล่อเลี้ยงที่เกิดเหตุเอาไว้นะคะเพื่อไม่ให้เพลิงลุกลามไปยังพื้นที่ใกล้เคียงแต่ว่าอย่างไรก็ตามเพลิงที่ไหม้ที่เกิดขึ้นณจุดนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะซึ่งสาเหตุก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ คุณผู้ชมคะมาติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างจีนและญี่ปุ่นส่อเขาว่าจะบานปลายมากขึ้นค่ะเมื่อเรือลาดตระเวนจีนแล่นผ่านน่านน้ำบริเวณหมู่เกาะที่เป็นข้อพิพาทของสองประเทศหลังจากที่จีนเพิ่งจะเตือนพลเมืองของเขางดเดินทางไปที่ญี่ปุ่นค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะคะว่าหน่วยยามฝั่งของจีนแถลงว่ากองเรือหน่วยยามฝั่งจีนได้แล่นผ่านน่านน้ำบริเวณใกล้กับหมู่เกาะเตียวหยูหรือว่าที่ญี่ปุ่นเรียกว่าหมู่เกาะเซนกากุค่ะพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาทระหว่างจีนกับญี่ปุ่นในทะเลจีนตะวันออกจีนอ้างสิทธิ์ในการบังคับใช้พื้นที่ลาดตระเวนแล้วก็เป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับญี่ปุ่นที่ส่อเขาตึงเครียดมากขึ้นค่ะหลังนางซานาเอะทาคาอิจินายกรัฐมนตรีหญิงคนใหม่ของญี่ปุ่นได้กล่าวในที่ประชุมสภาเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าหากจีนโจมตีไต้หวันญี่ปุ่นอาจจะตอบโต้ด้วยกำลังทางทหารค่ะก็ส่งผลให้ทางการจีนไม่พอใจค่ะแล้วก็เรียกร้องให้นางทาคาอิจิถอนคำพูดแต่ว่าผู้นำหญิงของญี่ปุ่นคนนี้ยืนยันค่ะบอกว่าสิ่งที่กล่าวไปสอดคล้องกับจุดยืนของญี่ปุ่นและเมื่อวานนี้ทางการจีนเพิ่งจะออกประกาศเตือนพลเมืองของตนให้หลีกเลี่ยงเดินทางไปญี่ปุ่นเพราะมีความเสี่ยง อย่างมากเลยต่อความปลอดภัยและชีวิตของชาวจีนในญี่ปุ่นขณะเดียวกัน3สายการบินใหญ่ของจีนได้ประกาศคืนเงินค่าตั๋วเต็มจำนวนหรือว่าเปลี่ยนเที่ยวบินไปกลับของญี่ปุ่นค่ะ โดยไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆเลยตั้งแต่15 พฤศจิกายนถึง 31 ธันวาคมนี้ และในวันนี้นะคะทางการฮ่องกงก็ได้เรียกร้องขอให้ชาวฮ่องกงที่วางแผนจะเดินทางไปญี่ปุ่นหรือผู้ที่อยู่ในญี่ปุ่นใช้ความระมัดระวังโดยให้ติดตามข่าวสารประกาศจากสถานทูตจีนและสถานกงสุลใหญ่จีนประจำญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิดค่ะ ไปดูเหตุประท้วงใหญ่ในเม็กซิโกกันหน่อยนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า100 คนส่วนใหญ่เป็นตำรวจจากเหตุการณ์ม็อบเจนซีที่ออกมาประท้วงนโยบายด้านความมั่นคงของประธานาธิบดีหญิงเม็กซิโกค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะคะว่าประชาชนหลายพันคนนำโดยกลุ่มเจนซีพากันออกมาชุมนุมประท้วงในกรุงเม็กซิโกซิตี้เมืองหลวงของเม็กซิโกเพื่อที่จะแสดงพลังต่อต้านการก่ออาชญากรรมรุนแรงจากปัญหายาเสพติดและนโยบายความมั่นคงของประธานาธิบดีคลอเดียเชนบามของเม็กซิโกค่ะโดยเชนบามเขาเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักต่อนโยบายด้านความมั่นคงของเธอหลังจากเกิดคดีฆาตกรรมบุคคลสำคัญหลายคดีรวมไปถึงคดีที่คนร้ายลอบยิงนายกเทศมนตรีเมืองอูรัวปันรัฐมิโซอากังของเม็กซิโกเสียชีวิตเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองค่ะเหตุประท้วงบานปลายกลายเป็นเหตุรุนแรงแล้วก็เกิดการประทะระหว่างผู้ประท้วงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน120 คนทีเดียวค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ได้จับกุมผู้ก่อความไม่สงบเอาไว้ 20 คนโดยตั้งข้อกล่าวหาไม่ว่าจะเป็นการปล้นทรัพย์การทำร้ายร่างกายด้านผู้นำหญิงเม็กซิโกก็บอกว่าเราไม่คัดค้านต่อสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกและเสรีภาพในการชุมนุมประท้วงหากคนหนุ่มสาวต้องการออกมาแสดงข้อเรียกร้องแต่ว่าประเด็นสำคัญคือใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการประท้วงที่รุนแรงและเป็นขบวนการต่อต้านรัฐบาลเม็กซิโกที่ได้รับสนับสนุนจากนอกประเทศค่ะ มาติดตามข่าวกีฬากันบ้างนะคะเริ่มกันที่ 4 จังหวัดเจ้าภาพซีเกมและอาเซียนพาราเกมจัดวิ่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์ค่ะก่อนที่ซีเกมจะเปิดฉากครั้งยิ่งใหญ่ในเดือนหน้าค่ะ ที่ด้านหน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมากการกีฬาแห่งประเทศไทยนายอรรถกรศิริรัตยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีอัญเชิญไฟพระฤกษ์การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 และอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 โดยมีคณะทูตจากประเทศสมาชิกอาเซียนนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยรวมทั้งนักกีฬาเข้าร่วมกิจกรรมอย่างคึกคักค่ะซึ่งกรุงเทพมหานครก็จัดวิ่งคบเพลิงซีเกมพร้อมกันกับเจ้าภาพร่วมก็คือจังหวัดชลบุรีและสงขลารวมทั้งจังหวัดนครราชสีมาซึ่งจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 ในเดือนมกราคมปีหน้า โดยผู้ว่ากทมนะคะก็เป็นผู้วิ่งถือคบเพลิงคนแรกซึ่งมีบุคคลจากหลายแวดวงค่ะร่วมวิ่งถือคบเพลิงจำนวน73ไม้อย่างเช่นอยู่บัลลังก์ทับทิมแดงซึ่งเป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยร้อยเอกสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวภูริพลบุญสอนนักกรีฑาทีมชาติไทยโดมปกรณ์ลำสมชายเข็มกลัดสมจิตจงจอหอสำหรับกีฬาซีเกมค่ะจะเปิดฉากแข่งขันกันในวันที่9ถึง20ธันวาคมนี้ค่ะ ต่อกันที่เมรัชนกอินทนนท์นักแบดสาวไทยมือ 9 ของโลกค่ะและมือวาง 3 ของรายการคว้าแชมป์แบดมินตันหญิงเดี่ยวรายการคูมาโมโตะมาสเตอร์เจแปน 2025 ที่ประเทศญี่ปุ่นหลังจากที่รอบชิงชนะเลิศเอาชนะเกรกอเรียมาริสตาตุนจุงมือ 11 ของโลกและมือวาง 4 ของรายการจากอินโดนีเซีย 2 เกมรวดค่ะ 21-16 22-20 เมได้แชมป์เป็นรายการที่ 2 ในปีนี้ค่ะ และมาต่อกันที่กอล์ฟ LPGA ทัวร์ที่สหรัฐจบรอบ 3 โปรสาวจากสวีเดนเป็นผู้ขึ้นนำเดี่ยวค่ะ กอล์ฟ LPGA ทัวร์รายการ The Attica Driven by Grandbit at Perigan ที่สหรัฐค่ะรอบ 3 ลินแกรนโปรจากสวีเดนทำ5เบอร์ดี้ไม่เสียโบกี้จบรอบนี้นะคะเก็บเพิ่มไป5อันเดอร์พาร์65 สกอร์รวม 3 วันมี14อันเดอร์พาร์196 ขึ้นเป็นผู้นำเดี่ยวค่ะขณะที่เจนนิเฟอร์คัฟโชโปรเจ้าถิ่นเก็บเพิ่มไป5อันเดอร์พาร์เช่นเดียวกันจบ3วันสกอร์รวม13อันเดอร์พาร์197 ตามมาที่อันดับ2ค่ะก็ไล่หลังผู้นำเพียงสโตรกเดียว ส่วนนักกอล์ฟสาวไทยนะคะทำผลงานได้ดีที่สุดก็คือโปรแพตตี้ประพังกรทวัฒนกิจรั้งอันดับ 38 ร่วมสกอร์รวม2อันเดอร์พาร์208 ค่ะตามมาด้วยโปรจัสมินธิดาภาสุวรรณปุระแล้วก็ปาจรีอนันต์นฤการอยู่อันดับที่ 47 ร่วมค่ะ ต่อกันที่เทนนิส ATP Final ที่อิตาลีนะคะชายเดี่ยวรอบรองชนะเลิศคาร์ลอส อัลคาราสนักหวดสเปนมือหนึ่งของโลกพบกับเฟริกอูเช่อาเลียซิมค่ะมือ 8 ของโลกนะคะจากแคนาดาโดยมือหนึ่งของโลกเบรกเสิร์ฟได้ 100% ค่ะแล้วก็หวดวินเนอร์ไป 25 ลูกเอาชนะไปได้ 2-0 เซต 6-2 และ 6-4 อัลคาราสชนะอาเลียซิมได้เป็นครั้งที่ 5 จากการพบกันทั้งหมด 8 ครั้งค่ะพร้อมกับได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศรายการนี้เป็นครั้งแรกโดยจะไปพบกับแชมป์เก่ายานิกซินเนอร์นักหวดเจ้าถิ่นมือ 2 ของโลกค่ะ มาต่อกันที่ ทีมแข้งฝรั่งเศสนะคะเตรียมลงเตะศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปคืนนี้ค่ะ ที่ฝรั่งเศสจ่าฝูงกลุ่มดีค่ะจะบุกไปเยือนอาเซอร์ไบจานทีมบ๊วยที่เมืองบากูเวลาเที่ยงคืนโดยความพร้อมของฝรั่งเศสภายใต้การคุมทีมของดิดิเย่เดชองหลังผ่านเข้ารอบสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่มพร้อมสถิติไร้พ่ายค่ะปราศจากผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนพร้อมส่งดาวเตะตัวหลักลงสนามค่ะไม่ว่าจะเป็นวิลเลียมซาลีบาไมเคิลโอริเช่รวมไปถึงชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าตัวเป้าค่ะ ส่วนอีกคู่นะคะเป็นเกมแย่งแชมป์กลุ่มไอระหว่างอิตาลีรองจ่าฝูงจะเปิดซานซิโร่สเตเดียมพบกับจ่าฝูงนอร์เวย์เวลา 2:45 ค่ะอิตาลีก็ได้เจนาโร กัสตูโซคุมทัพก็จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียวเลยค่ะรวมไปถึงจะต้องยิงประตู9ลูกขึ้นไปหากต้องการเป็นแชมป์กลุ่มโดยทีมไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นตำแหน่งหลักค่ะหลังจากกัสตูโซนำทีมคว้าชัยถึง6นัดนับตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมต่อจากลูเซียโน สปาเลติค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของทันข่าวแล้วนะคะขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมลาไปแล้วสวัสดีค่ะ